อย่ารังเกียจกับความพ่ายแพ้และผิดหวัง เพราะมันอาจเป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ พี่ๆแม่ๆแฟนคลับคู่จิ้น NY คู่จิ้นนกยูทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง fc_huknokyuki นะคะ ช่องที่จะพาพี่ๆแม่ๆที่มีใจรักแล้วก็ชื่นชอบความฟินความน่ารักของพระเอกนางเอกคู่ขวัญของวงหมอลำนกพงศกรและน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ แอดมินกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับภาพความน่ารักของนกยูค่ะ กับการรับเชิญบนเวทีแสงทองฟินแลนด์นะคะ ความน่ารักของป๊าป๊ากับอีหนูนะคะ คนเก่งของเราค่ะ ความใส่ใจนะคะกันและกันของป๊าป๊ากับอีหนูมีให้เห็นทุกเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเยือนเวทีไหนนะคะ ความหวานของสองเต้าไม่มีแผ่วเลย แจกความหวานได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะรับเชิญที่เวทีไหนนะคะ ก็ดีต่อใจนะคะ สร้างความสุขให้กับแฟนคลับที่ ได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้มีรอยยิ้มความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แสดงคอนเสิร์ต ช่วงของ NY หรือจะเป็นช่วงของการแสดงละครนะคะ ทั้งคู่ก็เอาอยู่ทุกเวทีค่ะ ไม่เคยผิดหวังนะคะ และก็ประทับใจมากๆค่ะ สมแล้วนะคะกับฉายาคู่จิ้น NY ค่ะ สำหรับการแสดงครั้งนี้นะคะ ทั้งสองก็ ทำให้ แฟนคลับนะคะได้ มีความสุขกันตามกันเลยค่ะ ส่วนพี่ๆแม่ๆนะคะที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดมินได้สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ